คือบาเบียเนี่ย มีมโนธรรมสำนึกในขั้นต่ำเรียกว่าสำนึกผิดอะไรไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวให้ฟังคลิปนี้สักหน่อยนะ ความจริงก็ว่าจะไม่ยุ่งแล้วล่ะ แต่ว่า บาเบียต่างหาก ที่มัน บอกว่าจะงดพูดถึงพระมหาอุเทนแล้วจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแต่แล้วก็พูดมาอีกตั้ง 2-3 คลิป และสุดท้ายก็มาพูดในลักษณะเดิมก็คือว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ให้ฟังเป็นหลักฐานเลย ว่าบาเบียเนี่ยมันอู้ว่าจะได้
มีพระอเวนเจอร์ท่านก็ได้คุยกับพระมหาวัฒนาแล้ว ใช่ไหมคะพระมหาอุเทนล่ะคะจะมีโอกาสได้คุยกันไหมคะ
ใช่ อาจารย์อ่ะพูดแล้วท่านก็รับทราบแล้วแต่ท่านตั้งเงื่อนไขกับอาจารย์ว่าต้องไปปฏิบัติ15วัน7วันก่อนถึงจะอนุญาตให้เข้าพบได้
อืม อืม
แล้วอาจารย์จะเอาเวลาที่ไหนงานมันยาวถึงเดือนเมษาเต็มทุกวันวันละ 3-4 งาน
โอ้วันนี้คุณผู้ชมอาจารย์เบียร์ก็ไม่สบายอยู่เนี่ยนะคะเห็นบ่อกไม่สบายอยู่ด้วยได้นอนแค่วันละ
ใช 4-5 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงแค่นั้นเอง
3-4 อืม
แล้วอาจารย์พยายามมากอยากจะเข้าไปเคารพท่านอย่าไปกราบท่านอย่าไปชี้แจงเจตนาของอาจารย์ว่าอาจารย์ทำเพื่ออะไร
ค่ะ
พอเวลานั้นท่านก็เหมือนแบบว่าไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้แล้วก็ตำหนิอีกตำหนิเสร็จปุ๊บอาจารย์ไม่มีโอกาสได้ชี้แจง แล้วท่านก็ไม่เข้าพบพอเวลาไปเสร็จปุ๊บท่านบอกว่าอ่ะคนละครึ่ง3วัน3วันอาจารย์ไม่มีเวลาตัวเองจะพักจะไม่มีเวลาเลยแล้วจะไปมีเวลาในการปฏิบัติทำอะไรดังนั้นให้ง่ายดีกว่า
อืม
ขอโอกาสอาจารย์ขอโอกาสเข้าไปกราบแต่ถ้าไม่กราบอาจารย์พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดออนไลน์
อืม
อาจารย์จะตั้งไลฟ์สดแล้วกราบขอขมาท่านที่บ้านของอาจารย์หรือสถานที่ไหนก็ตามแล้วกราบถึงท่านท่านจะรับไม่รับเรื่องของท่านแล้วเพราะอาจารย์ถือว่าอาจารย์ทำหน้าที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วส่วนท่านท่านจะไม่รับอันนั้นเป็นหน้าที่ของท่านเอง
อืม อืม อืมค่ะ
จะเข้าไปชี้แจงเจตนาของอาจารย์ว่าเป็นอย่างไร ไม่ต้องมาชี้แจงหรอกฉันรู้หมดแล้วว่าเธอทำอะไรอยู่ทุกวันเนี่ยเจ้าเบียเอ้ย ไม่พูดสักนิดว่าผมมีความรู้สึกสำนึกผิดต่อ พระมหาอุเทนเพราะผมไปล้อเลียนท่านเอาไว้มากหลายคลิปเลย และต่อมา ผมก็ยังไปตำหนิเตียนท่านถึงขนาดที่เรียกว่านี่เหลือวิปัสสนาจารย์วิปัสสนาอนาจารย์มากกว่า นี่เหลือสันดานของพระใช้คำว่าสันดานซะด้วยซ้ำไปที่ ด่าอาตมาภาพเนี่ย เสร็จแล้วก็ร้อนตัวเสียคราวเนี้ย ที่ไปด่าพระได้ถึงขนาดเนี้ย ว่านี่คือสันดานของพระเหรอ พระวิปัสสนาอนาจารย์มากกว่าอย่างเนี้ย ร้อนตัวพอร้อนตัวก็ไปออกอีกคลิปนึง แล้วต่อมาก็มาเป็นคลิปนี้อีก ในรายการทีวีนี่นะ ไม่พูดสักคำว่าตนเองน่าสำนึกผิดแล้ว ปรารถนาจะเข้าไปกราบขอขมาพระมหาอุเทนถึงที่ ขอความเมตตานุเคราะห์จากพระอาจารย์ด้วยครับอย่างนี้ ไม่ต้องมาชี้แจงเจตนาของอาจารย์ว่าเป็นอย่างไร ที่เธอออกคลิปอะไรต่างๆมาเนี่ยฉันก็รู้หมดแล้วล่ะไม่ต้องมาชี้แจง และที่ฉันพูดออกไปต่างๆก็คือกรณีของการชี้แจงเช่นเดียวกัน ถึงที่เธอทำอะไรออกมานั้นน่ะ บาเบียเอ้ย สติปัญญาตาต่ำพอๆกับมหาวัฒนาเลยนะเนี่ยว่ากันแล้วเนี่ย สำนึกผิดไม่มีเลย ถ้าบอกว่าผมสำนึกผิดแล้วอาจารย์สำนึกผิดแล้วที่ไปว่าท่านเอาไว้มากมาย รู้สึกจะเป็นบาปเป็นกรรม เพราะใช้วาจาผรุสวาทด่าว่าท่านอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ทำไมไม่มีพูดให้มันตรงตามความเป็นจริงแล้ว สุดท้ายก็มากดดันอาตมานี่เองว่า ไม่ให้เข้าพบเพราะเหตุไรเนี่ยกลายว่ามากดดันผู้ที่ จะให้ขมากรรมแก่ตนอันนี้มันใช้ได้เลยนะว่ากันแล้วเนี่ยเจ้าเบียร์เนี่ยนะบักเบียร์นี่นะบาเบียร์นี่นะ <laughs> บางทีเขาจะเรียกว่าบาวอกนะ ในความที่เป็นเจ้าเบียร์อยู่อย่างนี้นะ ในความที่เป็นเจ้าเบียร์อยู่อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยว ให้ได้ที่อาตมาเนี่ยประมาณว่าสนทนา ในทางไลน์กับคุณ ทนายอนันตชัยสักนิดหนึ่งนะฮะ มีเรื่องที่คุณทนายอนันตชัยเนี่ยส่งข้อความ ภาพ บาเบียเนี่ยมันไปชี้แจง ในกรณีของการที่ถูกฟ้องร้องเนี่ย อาตมาก็เลยไปฟังสักหน่อยเพราะว่า คุณทนายอนันตชัยอุตส่าห์ส่งมาให้ดูเนี่ย พอฟังเสร็จแล้วนะพอฟังเสร็จแล้ว อาตมาก็เลยเขียนตอบคุณ ทนายอนันตชัยไปว่านะ ฟังจบแล้วโยมพี่เปียก เบียร์มันลิ้นตวัดตอแหลหน้าดู จับให้มั่นคั้นให้ตายยากอยู่ คุณทนายอนันตชัยก็ตอบว่าใช่ครับเห็นไหมเขาก็เห็นแล้วนี่แหละคือลิ้นสองแฉกของบาเบียละ มันตวัดตอแหลแถหน้าดูอย่างนี้ มันไม่เคยที่จะยอมรับความจริงว่ามันเลย ว่าตนมีความผิดพลาดอะไรสุดท้ายก็ พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเหมือนเดิม อย่างนี้ก็คือมากดดันอาตมาเนี่ยว่ากันแล้วเนี่ย แล้วมาว่าอาตมายังท่านก็พูดอะไรตำหนิเตี้ยนไปต่อเห็นไหม อันนี้คือ เบียร์โดยเฉพาะเลยพอๆกับมหาวัฒนาแหละว่ากันแล้วนะ ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองที่เกิดขึ้นแทนที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองที่เกิดขึ้นอะไรเป็นอย่างไร ยอมรับไม่ได้เลยแล้วก็แถไปทางอื่นหมดนะฮะ นี่ไงถึงบอกว่าเนี่ย หนึ่งท่านหนึ่งคนเนี่ย มโนธรรมสำนึกผิดเนี่ยอยู่ในขั้นต่ำเลยอยู่ในขั้นโลเลยนะว่ากันแล้วเนี่ย สำนึกผิดไม่ได้เลยนะ ทีนี้มาฟังเป็นหลักฐานนะอันนี้ก็ต้อง ขออภัย ไปทาง ช่อง ไทยนี้รักสงบนะ เพราะว่ายังไม่เห็นหลักฐานชัดเจนในตอนนั้นช่องไทยรักสงบเนี่ย ก็ได้ กล่าวขอขมา อาตมามาแล้วที่อาตมาบอกว่า ที่บอกว่า ช่องไทย รักสงบเนี่ยก็แสบ แทนที่จะเอาภาพที่มัน ดูดีของอาตมาที่สว่าง นวลกระจ่างออกมา แต่กลับไปเอาภาพ ที่แสดงธรรมเป็นคลิปแรก เอามาคู่กับมาวัฒนาที่เป็นภาพนิ่ง ทีนี้ ช่องไทยรักสงบก็ได้พูดว่า เอามาจาก Facebook ของพระมหาวัฒนาตนไม่ได้ทำขึ้น ขออภัยขอกราบขอขมาพระมหาอุเทน ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้อาตมาก็ต้องขออภัย ช่องไทยรักสงบอาตมาก็ต้องขออภัยช่องไทยนี้รักสงบเหมือนกัน เพราะว่า พูดมาอย่างนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ไปตรวจสอบข้อมูล ก็พอดีว่าได้เห็นภาพข้อมูลที่ไทยนิวเอามานำเสนอแล้ว ก็เป็นจริงตามที่ ช่องไทยนี้รักสงบพูดเอาไว้ทุกประการ ทีนี้ก็จะให้ฟังถึงว่า พระมหาวัฒนาเนี่ยเอาอาตมาไปเปรียบเทียบกับตนเองที่เป็นภาพนิ่งนั้น นักข่าวก็มาอ่านไว้อย่างไรนะ
มีคนมาดูถูกว่าอาตมาก็ต้องดูว่าทั้งสองท่านเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
มีวิวาทะเนี่ยกันมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยพระมหาวัฒนาเคยโพสต์นี้ไว้น้องมุกนี่ดูภาพ
ค่ะ อืม
มีคนมาดูถูกว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระหน้าตาขี้เหร่อัปลักษณ์
อืม
ช่วยดูและตัดสินหน่อยแล้วก็มีการโพสต์ภาพเทียบกันระหว่างพระมหาอุเทน
แล้วก็
กับพระมหาวัฒนาโดย
ค่ะ
Facebook เนี่ยก็คือ Facebook ของท่านพระมหาวัฒนานั่นเองคุณผู้ชม
อืม
ก็นะเป็นเรื่องของพระกันบ้างก็เนื่องจากว่ามีประเด็นกันและค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็ดูเดือดเหมือนกัน ก็ต้องตามกันต่อคุณผู้ชมสำหรับเรื่องทั้งเรื่องอาจารย์เบียร์เรื่องของพระว่าจะเอายังไงกันต่อจะมีการขอขมากรรมเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกรณีเคสของพระมหาสมบูรณ์เนี่ยท่านไหม
อืม
ก็ต้องติดตามกันต่อฮะ
จะมีการขอขมากรรมเหมือนกรณีของพระมหาสมบูรณ์หรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อไป อันนี้มาดูท่านพระมหาสมบูรณ์นะหลายคนก็จับประเด็นผิดพลาดไป มากทีเดียว ไปพูดถึงขนาดว่าพระมหาสมบูรณ์ท่านต้องการสงบศึกเห็นแก่พระศาสนามากกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ อาตมาก็แสดงคลิปให้เห็นแล้วนะ ว่าที่ท่านมา กราบขอขมาอาตมาพระเพราะเหตุไรเนี่ย ก็เพราะว่าเป็นความรู้สึกสำนึกผิด ภายในใจของท่านนั่นเอง ที่ท่าน กล่าวพาดพิงถึงอาตมา โดยสำคัญผิดว่าเนี่ย ขอท่านอาจารย์ อย่าได้มีวาทะปฏิเสธปริยัติ ที่พระเถราจารย์เดชรักษาด้วยชีวิตมา ทำให้คนต้องมา ดูหมิ่นดูแคลน พระปริยัตินั้นเลยนะ อันนี้คือความที่ท่านไม่ตรวจดูข้อมูลให้ชัดเจน แล้วท่านก็มากล่าวหาหรือท้วงติงอาตมาที่อาตมาบอกว่าอยู่ในขั้นร้ายแรง ที่มากล่าวท้วงติงกล่าวหาอาตมาภาพในลักษณะเช่นนี้ ว่าไม่ให้ความสำคัญต่อปริยัติถึงขนาดที่เรียกว่าปฏิเสธปริยัติเนี่ย แล้วเมื่อท่านพระมหาสมบูรณ์ท่านได้ไปฟังคลิปที่อาตมาแสดง รวมแล้วก็คือ4 ชั่วโมง ก็คือ4 คลิปนั้น พระมหาสมบูรณ์เจ้าวาดวัดเขาสนามชัยก็รู้ได้เห็นว่าโอ้โห พระมหาอุเทนเนี่ย ก็เรียกตามท่านนะท่านก็เรียกอาตมา อย่างให้เกียรติว่าเป็นอาจารย์นะ อาจารย์พระมหาอุเทนเนี่ยท่านเคารพยำเกรงในพระปริยัติเป็นอย่างมากนะท่านซื่อตรงมากเลย เวลาจะพูดจะแสดงอะไรท่านก็มีปริยัติมาสมอ้างอยู่เสมอ ท่านไม่ได้มั่ว และท่านก็ให้ความเคารพต่อพระปริยัติ สังเกตได้ไหมก่อนที่จะยกพระปริยัติคือพุทธคาถาขึ้นมาแต่ละครั้งอาตมาต้องพนมมือก่อนเลย พนมมือแล้วกล่าวเป็นพุทธคาถาพุทธวจนะออกมาอันนี้คือการถวายความเคารพ แด่พุทธคาถาบาลีหรือพุทธวจนะพระบาลีที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกแม้แต่ขั้นอรรถาก็เหมือนกันเมื่อยกขึ้นมาเนี่ยมรรคทีภาษานั้นอาตมาก็ต้องให้ความเคารพต่อพระอรรถาจารย์ด้วย ก็คือให้ความเคารพต่อพระพุทธเจ้าเป็นการถวายความเคารพแด่พระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะว่าเราได้นำเอาปริยัติของพระองค์นั้นมาพูดมาแสดง ก็ต้องมีธรรมคารวตาถวายความเคารพต่อธรรมคือปริยัตินั้นในเบื้องต้นเอาไว้ให้ชัดเจนก่อน ทีนี้ประเด็นที่แท้จริงก็คือว่าท่านพระมหาสมบูรณ์น่ะท่านมีความรู้สึกผิดในเรื่องนี้ ท่านจึง ขอที่จะเข้ามาพบอาตมาเพื่อขอขมา แต่ว่าท่านก็ ขอดูก่อนในเบื้องต้นว่าท่าทีของอาตมา ที่มาพูดคุยสนทนาธรรมกันเนี่ยเป็นอย่างไรนะ สังเกตไหมในช่วงแรก ท่านก็มีความเคารพต่ออาตมาภาพดีอยู่ แต่ก็มีเขาอืมอยู่ แต่พอตอนหลังมาเนี่ยพระมหาสมบูรณ์ก็คือครับครับครับอย่างเดียว ตอนที่ ท่านพาไปสักการะพระเขี้ยวแก้วอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะ พูดกันอยู่ในรถ อาจารย์พระมหาสมบูรณ์เจ้าวาดวัดเขาสนามชัย ก็ครับครับอาตมาโดยถ่ายเดียวเหมือนกัน คือท่านยอมรับแล้ว ในความเป็นพระมหาอุเทนเนี่ยว่าความรู้ความสามารถของท่านอะไรเป็นอย่างไร สติปัญญาของท่านเป็นอย่างไรเนี่ยท่านให้การยอมรับโดยดุษณีแล้วดังนั้นเมื่อท่านให้การยอมรับอย่างนี้ท่านจึงพร้อมยอมยินดีที่จะกราบขอขมาโทษและกล่าวถึงโทษของตนเองว่าที่ท่านมากราบขอขมาโทษพระเถระคืออาตมาภาพเนี่ยเพราะว่ารู้สึกผิดอะไรอยู่ภายในใจของท่านให้ฟังดังต่อไปนี้
ผมขออนุญาตขอโอกาสนะครับที่จะได้กล่าวขอขมาพระอาจารย์ บางครั้งบางทีการแสดงธรรม ที่ผมอาจจะพูดพาดพิง โดยใช้คำพูดที่เหมือนกับว่าตำหนิพระอาจารย์ ว่าไม่เห็นความสำคัญของพระปริยัติเป็นต้นนะครับ ด้วยความเข้าใจบางอย่างที่อาจจะเข้าใจไปเองว่าพระอาจารย์ไม่ให้ความสำคัญของพระปริยัติถ้าหากว่าโทษนั้นมีอยู่แก่ผมผมก็จะมาขอขมาโทษนั้นเพื่อความสำรวมระวังต่อไป แต่ผมก็มีความประสงค์ที่จะให้พระอาจารย์ทราบว่าผมก็ตั้งใจที่จะช่วยปกป้องพระศาสนาในเรื่องของพระธรรมคำสอน ก็อาจจะเหมือนกับพระอาจารย์ที่พยายามปกป้อง ก่อนหน้านั้นจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการปกป้องตรงนี้เขาพยายามที่จะกล่าวตามหลักของพระธรรมวินัยบาลีอรรถาฎีกาเป็นต้น ซึ่งถ้าหากว่าพระอาจารย์ได้พูดท้วงติงคำใดๆก็ตาม ที่เป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าผมบิดเบือนคำสอน ผมก็จะน้อมรับเอาไปพินิจพิจารณาหาหลักฐานเหตุผลเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องต่อไปนะครับ ต่อไปก็ขออนุญาตกล่าวขอขมานะครับกับพระเถระพระ มหาเถเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต
เสร็จแล้วอาตมาภาพก็พูดคำว่า อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง ต่อจากนี้ที่รับเครื่องสักการะแล้ว อาจารย์พระมหาสมบูรณ์เจ้าวาดวัดเขาสนามชัยท่านใช้สรรพนามอาตมาถึงขั้นที่เรียกว่ามหาเถเร ท่านให้เกียรติอาตมามากนะ ความจริงใช้คำว่าเถเรปมาเทนะก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องไปถึงขั้นของคำว่ามหาเถเรหรอก แต่ว่าด้วยความที่ท่านให้ความเคารพต่ออาตมาภาพเรียกว่ายอมรับได้โดยดุษณีแล้วนะ ท่านก็เลยให้เกียรติเป็นอย่างสูงต่ออาตมาภาพ ก็อยู่ในขั้นเถระนะแต่ไม่ถึงขั้นของพระมหาเถระหรอก ท่านก็เรียกอาตมาโดยสรรพนามว่ามหาเถเรเลยทีเดียวอันนี้ก็ต้อง ขออนุโมทนาขอบพระคุณท่านอาจารย์พระมหาสมบูรณ์ฉันทโกเป็นอย่างยิ่งนะที่ให้เกียรติผมถึงเพียงนี้ เห็นไหมว่า ในข้อชี้แจงของอาจารย์พระมหาสมบูรณ์เนี่ยท่านงดงามสักเพียงไร ท่านยอมรับผิด ที่อยู่ภายในใจของท่านซึ่งทำให้ท่านไม่สบายใจ กลัวว่าจะมีโทษภัยติดตามตัวท่านไปเมื่อไม่มาขอขมา ด้วยการไปกล่าวผิดอาจจะเรียกว่าเป็นการกล่าวตู่พระเถระด้วยถ้อยคำที่เป็นเท็จเนี่ย ท่านก็กลัวโทษภัย พระที่มาด้วยการชื่อ มหาสุรจักร ที่ได้ประโยคปรสาม ก็ชัดเจนมากในเรื่องของโทษภัยแบบนี้ พอบอกว่าให้นั่งเธออาสนะผมยินดีไม่เป็นไรหรอก พอท่านไปดูอาสนะอาสน์เนี่ยมันเกินกันขึ้นมาสักหน่อยเท่านั้นแหละ ไม่ได้ครับพระอาจารย์เดี๋ยวโทษจะถึงผมอย่างเนี้ยโอ้ทำสำรวมระวังมากเลยเรียกว่านี่แหละ แม้แต่พระมหาสุรจักร ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสเอาไว้เลยว่า วัชเชสุอนุมัตตทัสสาวีนะ เป็นผู้มีปกติ เห็นในโทษเพียงเล็กน้อยว่าเป็นภัยได้นะ อนุมัตตะ เพียงแค่เล็กน้อยนิดหน่อยนะ ท่านมหาสุรจักร ก็ยังเห็นว่าเป็นโทษเป็นภัยได้นะ อันนี้มันเล็กเล็กน้อยมากเลยนั่งเกินกันเพียงแค่ไม่กี่เซนเท่านั้นเองอย่างเนี้ย แต่ท่านก็มองเห็นว่านี่มันจะเป็นโทษเกิดขึ้นแก่ท่านได้ถ้านั่งอาสนะเกินกว่าพระเถระเห็นไหม ชัดเจนมากพระทั้งสองรูปเนี่ย เรียกว่ามโนธรรมสำนึกดีมากเลย อยู่ในขั้นเรียกว่าเยี่ยมเลยทีเดียวละ ทั้งสองท่านเนี่ยมองเห็นโทษเห็นภัยที่จะติดตามตัวไปได้ถ้าไม่มากราบขอขมา ส่วนพระมหาวัฒนาก็ดี บาเบียก็ดีเนี่ย มีมโนธรรมสำนึกแบบนี้ไหมเห็นไหมว่าตนมีความผิดอะไรเกิดขึ้นภายในใจ แล้วกลัวไหมที่จะมีโทษภัยนั้นติดตามตัวไปถ้าไม่มาขอขมาท่านนะ ท่านเห็นไหมมหาวัฒนา ท่านก็ไม่เห็นเลยนะแล้วแถไปทางอื่นทั้งหมดเลยอย่างเนี้ย ท่านน่ะหนักกว่าเจ้าเบียร์ซะด้วยซ้ำนะมหาวัฒนา ความสำนึกผิดของท่านน่ะ ติดลบซะด้วยซ้ำไปไม่อยู่ในขั้นต่ำนะติดลบซะด้วยซ้ำไป ท่านแย่ยิ่งกว่าเจ้าเบียร์มันซะอีกนะ มาดูความสำนึกในความสำนึกผิดของท่านนะ เห็นได้ชัดก็คือความไม่ซื่อตรงของพระมหาวัฒนาที่นำเอารูปภาพของอาตมาไม่เสมอกันไปเปรียบเทียบกัน แล้วมีเจตนาต้องการที่จะเบรมกดข่มอาตมาภาพ ในการที่เอาภาพเคลื่อนไหวของอาตมาภาพ ที่เป็นภาพดูไม่ค่อยสว่าง เท่าที่ควรเพราะว่าการจัดแสงในข้างล่างมันก็ ไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนี่ยกับรูปตัวนี้ถ่ายภาพนิ่งในกล้องแคนนอนแล้วก็ไปแต่งในไลท์รูมซะด้วยซ้ำนั่นแหละ ไปเพิ่มคอนทราสต์ไปเพิ่มความใสกระจ่างออกมา อมชมพูอย่างนี้ให้ดูงดงาม ผิวพรรณวรรณะดีกว่าอาตมาหลายเท่าเลยอย่างนี้อันนี้คือเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์เจตนาร้ายซะด้วยซ้ำไปของมหาวัฒนาเนี่ย ก็คือความไม่ซื่อตรงนั่นเอง ขอบอกก่อนนะพระมหาวัฒนา ผมรังเกียจมากเลยกับคนที่ไม่ซื่อตรงต่อความจริง เจ้าเบียร์ก็คนหนึ่งละที่ไม่ซื่อตรงต่อความจริง และต่อมาก็มาเป็นท่านท่านแย่ยิ่งกว่าเจ้าเบียร์มันซะอีก ไม่มีความซื่อตรงต่อความจริงเลย ทำด้วยเจตนาร้ายสุดด้วยซ้ำไปนะ เจ้าเบียร์ก็ยังวางเงื่อนไขที่จะให้เข้ามาพบผมเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและพูดให้มันถูกต้องว่าจะมากราบขอขมา ท่านพระมหาอุเทนด้วยความสำนึกผิดอย่างนั้นอย่างนี้นะ ท่านก็เช่นเดียวกัน สำหรับคนที่ไม่ซื่อตรงเนี่ยเขาบอกว่าอาตมาภาพรังเกียจมากเลย มหาวัฒนาถ้าสำนึกผิดได้แล้วไปบูลลี่อาจารย์ของตนถึงขนาดที่ว่าด้อยค่าความเป็นวิปัสสนาจารย์ และต่อมาก็พูดด้อยค่า ไม่กี่ประโยคเลยแต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงเป็นเรื่องที่หนัก ท่านสำนึกผิดได้ไหม คนไม่ซื่อตรงอย่างมหาวัฒนาเนี่ยรังเกียจเลยนะอาตมาไม่อยากจะให้มาเลย ไม่ว่าจะสำนึกได้แล้วจะมากราบขอขมาเนี่ยไม่ ให้มานะมหาวัฒนาเนี่ยเจ้าเบียร์ยังเปิดโอกาสให้อยู่ แต่ถ้าจะให้มาก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันกับเจ้าเบียร์ ก็คือว่ามหาวัฒนา ท่านจะต้องมาเดินจงกรมหกระยะกับผมให้ได้ก่อน จะต้องมาฝึกเดินจงกรม ตโตเอกปทวารังอุตรณะอติรณะวิติรณวสาชนะ สันนิเกปนะเสโรปนวเสนะจากโกตาเสกโรติ ลำดับนั้นกระทำการก้าวย่างไปครั้งหนึ่ง ให้แยกออกมาเป็น6ส่วนด้วยอำนาจของการยกย่างย้ายหย่อนเหยียบยัน ท่านต้องมาฝึกเดินจงกรมกับผมให้ได้อย่างถูกต้องด้วย ถ้าไม่ถูกต้องตามที่ผมสอนที่ผมแนะนำญาติโยมมา ท่านก็ไม่ผ่านที่จะมากราบขอขมาผมได้แต่เชื่อเถิดว่ามหาวัฒนาเนี่ยไม่มาอยู่แล้ว กลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์มยกใหญ่เลย ไม่มาอยู่แล้ว แต่ถ้าจะมาจะต้องตามเงื่อนไขนี้ท่านจะต้องมาปฏิบัติกับผม เดินจงกรม ในระยะดังกล่าวนั้นให้สำเร็จให้ถูกต้องได้ก่อน จึงจะถือธูปเทียนแพกราบขอขมาได้นะ พระมหาวัฒนานี่ถือว่า อย่างที่ว่านะอาตมาก็เคยท้วงติงไปว่า เขียนบทความก็ไม่เป็นแต่งกลอนกวีก็ไม่เป็น สุดท้ายท่านก็พยายามที่จะ แสดง ให้เห็นว่า ท่านเขียนบทความเป็นนะ อาตมาก็รู้ตายอยู่นะ ตอนที่เบียร์ก็ไปพบ แล้วก็ มหาวัฒนาก็ มีคนแชร์มาให้เห็นก็เขียน ข้อความยาวเลยเขียนข้อความยาวเลย คงไม่ต้องอ่านข้อความ เหล่านั้นที่มหาวัฒนาเขียน ที่มหาวัฒนาเขียนมาเนี่ยนะเขียนมาเนี่ย ก็คือไปคัดลอกเอา จากคัมภีร์โน่นนี่นั่นแล้วก็มาเรียงต่อกันเท่านั้นเองไม่ได้เป็นการเขียนบทความเกรดขึ้นมาใหม่สังเคราะห์ข้อมูลเป็นทฤษฎีใหม่หรือว่าเป็นนวัตกรรมอะไรเลย อันนี้ก็ใครก็ทำได้ไปคัดลอกข้อมูลมา กระนั้นการคัดลอกข้อมูลของมหาวัฒนาแล้วก็เติมต่อเข้าไปเพียงนั่นตามความเห็นของตนเองก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะ ท่าน มหารูปหนึ่งนะท่านรูปนี้ก็ชอบที่จะโพสต์ เอา หลักฐานที่อยู่ในคัมภีร์พุทธศาสนามาแปะติดกับผมเป็นบางครั้ง เพื่อแสดงความชัดเจนหรือว่าเพื่อเป็นการต่อยอดที่ผมพูดแสดงออกไปแล้ว เชื่อว่ามหาสุพรรณละมักน่าจะเป็นประโยคปรเก้าด้วยนะ มหาสุพรรณก็ยังท้วงติงมหาวัฒนาเลย ท่านก็โพสต์ออกมานะเป็นข้อความว่ามหาตัณหาสังขยสูตรคือแปะกันกับ ลิงก์แชร์ของพระมหาวัฒนาความเห็นของภาษาติคือวิญญาณท่องเที่ยวไปแล่นไปและสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้สู่วิบากแห่งกรรมทั้งหลายทั้งดีและชั่วในที่นั้นๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าโมฆะบุรุษมีทิฏฐิชั่ว การตอบที่ถูกต้องคือวิญญาณเกิดเพราะมีเหตุปัจจัยเกิดวิญญาณดับเพราะเหตุปัจจัยดับ นี้ท่านพูดต่อมานะแล้วสุดท้ายก็เป็นอัครุปฏิทัปริธามีทิฏฐิชั่วคัดค้านพระธรรมวินัยว่าธรรมที่ก่ออันตรายก็สามารถที่จะก่ออันตรายแก่ผู้ซ่องเสพได้จริงหรือไม่เนี่ย แล้ว ท่านพระมหาสุพรรณเนี่ยนะฮะท่านก็โพสต์ข้อความ ต่อจากโพสต์ของมหาวัฒนาเนี่ยที่โพสต์ถึงเบียร์เอาไว้นะ ท่านก็โพสต์เอาไว้ว่า พระอาจารย์มหาวัฒนาควรไปเรียบเรียงใหม่นะครับ อย่าตัด ความสำคัญออก อย่าตัดความสำคัญออก และไม่ควรเติมแต่งความเห็นส่วนสุดเข้าไป ผู้ศึกษาย่อมตรวจสอบพึงควรตามหลักมหาประเทศสี่เห็นไหม นี่คือความผิดพลาดของมหาวัฒนาที่ไม่มีความรอบคอบในเรื่องของข้อมูล ก็บอกแล้วนั่นแหละว่า สติปัญญาตาต่ำเข้าตาตุ่มด้วย ไปฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดเนี่ยก็เจออยู่หลายครั้งเนี่ย ดังนั้นจึงบอกได้ว่าเนี่ย ทั้งสองคนนี่แหละเหมือนกันเป๊ะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะก็คือว่าพระมหาวัฒนา กับบาเบีย บาเบียกับพระมหาวัฒนาสติปัญญาพอๆกัน เสมอกันเท่าเทียมกัน และที่สำคัญก็คือเมื่อเราทำสำนึกอยู่ในขั้นต่ำ สำนึกผิดอยู่ในขั้นต่ำเลยไม่มีเลยก็ว่าได้ติดลบซะด้วยซ้ำไป